สวัสดีครับ อีสานบ้านบะฮี มื้อนี้ ลุงยุ่นสิพามาเบิง เบิงหน้า หน้าน้องบักกึก ที่มาวานไว้ตอนนั้นที่เอารถวานแหละมันงามสำไหน เดี๋ยวไปเบิ่งน้ำกันตอนนี้กำลังย่างไปอยู่ ลุงยุ่นก็บ่ได้มาหลายมื้อแล้วแหละมา เบิ่งหน้าน้องบักกึกก็บ่ได้มาหลายมื้อเลย มื้อนี้ก็เลยจะมาเบิ่งเบิ่งมันมีน้ำออกฝนตกเมื่อคืนก็ฝนตกอยู่ นี่หน้านี่เขามาตัดหญ้าใหม่ตัดเข่าใหม่ๆนี่ ว่านสุด ลุงอยู่มาตัดหลายมือแล้วแหละเขา แต่เบิ่งมันงามส่ำใด ครับพี่น้อง ตอนนี้ก็มาถึงหน้าลุงยุ่นแล้ว เรียกว่าฝนแรงปีนี้ มัน พายสองสามเที่ยวสลบ สองสามเที่ยว เลย ก็ขึ้นในต้นนี้แต่ว่าเมื่อคืนฝนตกอย่างแห้ง เดี๋ยวเบิ่งน้ำกัน เดี๋ยวจะพาเบิ่งงานผุน เขางามครับพี่น้องแต่ว่า มันบ่มีน้ำ ฝนตกอีกจะ แห้งๆอีกจะสี่หาเทื่อได้สิมีน้ำเพราะว่าน้ำมันอยู่เลิกแห้งน้ำสาง เบิ่งพี่น้องเบิ่ง เขาสลบสองเทือสามเทือ แต่ว่าแต่ว่างามในสำนีก็ สุดยอดแล้ว หน้านี่แหละที่ลุงยุ่นใส่รถวาน ขึ้นงามสำไหนเบิ่งเบิ่ง ใส่รถวานเลย คลิปเก่าๆนะคลิปก้อนๆนั่นคลิปต้นวาน นี่แหละ โอ้แต่ว่างามคัก มันก็ได้ห่างพอดีเลยนะ ครับบรรยากาศตอนเช้าๆเจ็ดโมง ครับนี่แหละโพนตะแหก ที่ลุงยูนมาปงตะแหกโพนนี่แหละ อู้ยเขาขึ้นงามแต่โมมีน้ำ ถ้ามีน้ำมาสุดยอดเลยเด้นี่ อู้เสียดาย ครับพี่น้องเบิ่งใกล้ๆ เขางามอย่างแห้งแต่ว่าบ่มีน้ำ เบิ่งบรรยากาศต้นเสา ท้องฟ้า ปลอดโปร่งดีค่ะอากาศดีดีบ้านเฮา พออยู่ทางไกลทางไกลมาเบิ่งเด้อบรรยากาศวิวสวยแห้ง เบิ่งวิวสวยๆพี่น้องเบิ่งวิวสวยๆบรรยากาศทั้งเสา หน้าข้างๆเพิ่นหว่านปุ๋ยเดี๋ยวลุงยุ่นจะพาไปเบิ่งเพิ่นใส่ปุ๋ยสูตรใด ไปเบิ่งนำกัน ยูเรียผสมกับอีหยังวะ เรือใบไวกลิ้ง ปุ๋ยยูเรีย หน้าข้างๆเพิ่นหว่านปุ๋ยเลยพี่น้อง หว่านยูเรียแต่ว่าเพิ่นผสมอหย่างบุญมา บ่ได้ถามเพิ่นเพิ่นหว่านอยู่เพิ่น อยู่ใกล้ๆ หน้าติดกันนั่นแหละพี่น้อง เออพี่น้องเอา สั้นๆเนาะคลิปนี้เนาะ อยากมา หน้าน่ะพามาเบิ่งว่ามันเขางามส่ำใด อีสานบ้านบะฮีมื้อนี้ก็ มาให้เบิ่ง นี่แหละเบิ่งเพื่อความบันเทิงไป คันมักคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ให้นำ กด ซับสไครบ์ กดกลุ่มกระดิ่ง เพื่อจะบ่ต้องเบื่อที่บ่ต้องพลาดคลิปใหม่ๆ พบกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ